แนะนำ 5 โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปสวยในราคาเริ่มต้นเพียงหมื่นนิดๆเท่านั้นค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับ 5 โทรศัพท์มือถือที่ถ่ายรูปออกมาได้สวยมากๆ ตรงใจสายถ่ายรูปแน่นอนนะคะ โดยที่ทั้ง 5 ตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 11,999 บาทเท่านั้น แต่ว่าจะมีตัวไหนกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะกับ vivo V29e นั่นเองค่ะ ตัวนี้มาในราคา 11,999 บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยในด้านของการดีไซน์เขาเป็นโทรศัพท์มือถือขอบเหลี่ยมที่มีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นด้วย โดยที่ตัวนี้จุดเด่นของเขาจริงๆในด้านของการดีไซน์นะคะ ก็คือไฟแฟลชวงแหวนของเขา หรือว่า Aura Light Portrait 2.0 นั่นเอง ที่มีมาให้เราได้ใช้งานกันด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี 2 สีให้เราได้เลือกใช้งานกันก็คือสีฟ้าและสีดำ โดยที่มาพร้อมกันกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้ว ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED นะคะ ก็จะให้สีสันที่มีความสดใส สีดำมีความดำสนิทนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยสู้แสงได้ดีระดับหนึ่งเลย เพราะว่าให้ความสว่างสูงสุดนะคะอยู่ที่ 1,150 นิตมาด้วย นอกจากนี้นะคะในด้านของการใช้งานหน้าจอเนี่ยเขายังรองรับนะคะความละเอียดสูงสุดของหน้าจออยู่ที่ระดับ Full HD Plus และตัวหน้าจอเนี่ยยังให้อัตรา refresh rate มาอยู่ที่ 120 Hz ด้วย นอกจากในด้านของการถ่ายภาพนะคะ ที่ตัวนี้มีความเป็นจุดเด่นของเขาแล้ว ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของหน้าจอก็ถือว่าสามารถรองรับการ Entertainment และการใช้งานทั่วไปรวมทั้งสายโซเชียลมีเดียได้อย่างดีค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เรามาดูโทรศัพท์มือถือที่มีความโดดเด่นในด้านของการถ่ายภาพ การถ่ายภาพของตัว vivo V29e ตัวนี้จุดเด่นของเขามาอยู่ที่ในส่วนของกล้องหน้า ที่ให้ความละเอียดมาสูงถึง 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับรูรับแสง f 2.0 ค่ะ ส่วนกล้องหลังให้มาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน มาพร้อมกันกับกล้องหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับรูรับแสง f 1.79 และกล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับรูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 ค่ะ ตัวนี้ในด้านของการถ่ายภาพนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือเขามี Aura Light Portrait 2.0 มาให้เราได้ใช้งานกัน ตัวของ Aura Light Portrait ตัวนี้เป็นไฟวงแหวนหรือว่าไฟแฟลชนะคะ ที่เขาสามารถปรับอุณหภูมิสีได้ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานนะคะในการที่ตามสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในที่แสงน้อย ตอนกลางคืนไฟวงแหวนตัวนี้ก็จะให้แสงสว่างที่เพียงพอต่อการถ่ายภาพทำให้เราถ่ายภาพออกมาได้สวย แถมยังสามารถปรับนะคะโทนสีของภาพได้ตามใจของเราด้วย หรือการถ่ายกลางวันเราก็สามารถใช้ไฟวงแหวนตัวนี้ ปรับอุณหภูมิของภาพเนี่ยให้ดูเป็นโทนอุ่นมากขึ้น ให้เราได้ย้อมสีภาพนะคะ ได้ภาพที่มีมิติใหม่ๆได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ รวมทั้งจุดเด่นของ vivo นะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพบุคคล ที่ทำให้เรานะคะสามารถถ่ายภาพบุคคลออกมาได้อย่างสวยงาม และมีลูกเล่นหลากหลายให้เราได้เล่นกันในการถ่ายภาพค่ะ ส่วนการถ่ายวิดีโอของรุ่นนี้นะคะเขารองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4K 60 เฟรมด้วยค่ะส่วนในด้านของชิปเซตและสเปคอื่นๆนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาได้ชิปเซตที่เป็น Snapdragon 695 มาพร้อมกันกับขนาดความจุแรม 12 กิก ROM 256 กิกค่ะ และตัวนี้นะคะเขายังมีฟีเจอร์ขยายแรมให้เราได้ใช้งานกันอีกสูงสุดถึง 8 กิกด้วยกัน ในด้านของการป้องกันน้ำและฝุ่นนะคะ ตัวนี้ก็รองรับการป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ระดับ IP54 รวมทั้งในด้านของการรองรับการเชื่อมต่อนะคะ ยังรองรับการใช้งาน cellular 5G 2 Nano SIM Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.1 ค่ะ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะคะ ให้มาอยู่ที่ 4,800 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 44 วัตต์ และตัวถัดมานะคะกับ Xiaomi 13T Pro นั่นเองค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 19,990 บาทนะสำหรับรุ่นนี้ จุดเด่นในด้านของการดีไซน์เป็นโทรศัพท์มือถือที่มีฝาหลังเป็นขอบโค้งรับกับการจับถือดีไซน์สวยงามน่าใช้งานมากๆนะคะ นอกจากตัวจุดเด่นของเขาที่กล้องพัฒนาร่วมกันกับไลกาแล้วเนี่ย ตัวนี้การดีไซน์ของเขาเขามีสีสันให้เราได้เลือกใช้งานกันถึง 3 สีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีเขียวหรือว่าสีฟ้านะคะ มาพร้อมกันกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้วค่ะ ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED ที่คุณสมบัติของหน้าจอของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าครบครันกับผู้บริโภคมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอนะคะที่ให้ความละเอียดสูงสุดถึงระดับ Full HD Plus รองรับการใช้งานขอบเขตสีแบบ P3 รองรับ Dolby Vision รองรับ HDR Vivid รองรับ HDR 10 Plus และยังรองรับ HDR 10 อีกด้วย นอกจากในเรื่องของสีสันต่างๆ และอรรถรสที่ได้ในด้านของสีสันแล้วนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกันกับอัตรา refresh rate ที่สูงถึง 144 เฮิรตซ์ทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่นอกจากในเรื่องของกล้องนะคะ การใช้งานหน้าจอต่างๆของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าทำมาตอบโจทย์แล้วก็เหมาะสมกับผู้บริโภคให้ใช้งานกันแบบจุกๆกันเลยทีเดียวค่ะ จุดเด่นแน่นอนของรุ่นนี้นั่นก็คือในเรื่องของกล้องที่พัฒนาร่วมกันกับไลกาทุกตัวที่ให้มาเลยนะคะ เริ่มต้นจากที่ตัวกล้องหลัก ตัวนี้เนี่ยจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่ 1 ต่อ 1.28 นิ้ว ความสามารถพิเศษของตัวเลนส์ตัวนี้นะคะ คือมี 4 in 1 Super Pixel รูรับแสงของเลนส์ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ f 1.9 มี auto focus และ OIS กันสั่นมาให้ในตัวด้วย ตัวถัดมาเป็นเลนส์ telephoto ที่ให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน ขนาดเซ็นเซอร์ของเลนส์ตัวนี้อยู่ที่ 1 ต่อ 2.88 นิ้ว มาพร้อมกันกับรูรับแสง f 1.9 และมี auto focus ในตัว และสุดท้ายกับกล้อง ultra wide ที่ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับขนาดเซ็นเซอร์ 1 ต่อ 3.06 นิ้ว รูรับแสงของเลนส์ตัวนี้อยู่ที่ f 2.2 และมี Fix Focus มาให้เราได้ใช้งานกันด้วย ตัวกล้องหน้าของรุ่นนี้ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับรูรับแสง f 2.2 ในด้านของการถ่ายภาพนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยนอกจากจะให้ฟีเจอร์การถ่ายภาพมาอย่างหลากหลายแล้ว เขายังมาพร้อมกันกับ Leica Style ที่มีให้เฉพาะใช้งานในซีรีส์นี้ด้วย การใช้งาน Leica Style เนี่ยก็จะทำให้เราได้ภาพโทนสีของ Leica ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Leica นั่นเองค่ะ แถมตัวนี้ยังรองรับการถ่ายวิดีโอคุณภาพสูงถึง 8K 24 เฟรมด้วยค่ะ ส่วนชิปเซ็ตของรุ่นนี้ได้เป็นตัวของ MediaTek Dimensity 9200 Plus นะคะ มาพร้อมกันกับขนาดความจุถึง 3 ขนาดให้เลือกใช้งานกัน ไม่ว่าจะเป็นขนาดความจุแรม 12 กิก รอม 256 กิก หรือจะเป็นขนาดความจุแรม 12 กิก รอม 512 กิก และสุดท้ายนะคะนั่นก็คือขนาดแรม 16 กิก รอม 1 เทราไบต์นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเขายังมาพร้อมกันกับเทคโนโลยี Liquid Cool นะคะที่ให้เข้ามาช่วยในเรื่องของระบบระบายความร้อนทำให้รุ่นนี้เนี่ยนอกจากการจะถ่ายภาพออกมาสวยแล้ว หน้าจอสีสันสดใสนะคะรองรับการใช้งานการ entertainment แล้ว ตัวนี้นะคะในเรื่องของการเล่นเกม ก็เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการระบายความร้อนในด้านของการเล่นเกมได้อย่างดีด้วย การรองรับ cellular และการใช้งานการเชื่อมต่อต่างๆนะคะ รองรับ cellular การใช้งาน 5G 2 Nano SIM Wi-Fi 6E และ Bluetooth 5.4 แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงถึง 120 วัตต์ค่ะ ตัวถัดมานะคะกับ Samsung Galaxy S23 FE ค่ะ มาในราคา 22,900 บาทนะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นเล็กที่สุดในซีรีส์ S23 เลยก็ว่าได้ค่ะ การดีไซน์ต่างๆของเขาจะมีความใกล้เคียงกับรุ่นพี่อย่าง S23 และ S23 Plus มากๆ โดยที่ตัวฝาหลังของเขานะคะจะใช้การวางโมดูลกล้องแบบฝังบนฝาหลังเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีในส่วนของขนาดนะคะที่มีความใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าขนาดของเขานะคะจะมีความใหญ่กว่า S23 แต่ว่ายังคงเล็กกว่าตัวของ S23 Plus ค่ะ ส่วนสีสันของรุ่นนี้นะคะก็มีให้เราได้เลือกซื้อหานะคะกันอย่างหลากหลายเลยทีเดียว สามารถเลือกซื้อให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยค่ะ โดยตัวของ Samsung Galaxy S23 FE ตัวนี้นะคะ มาในขนาดหน้าจอ 6.4 นิ้ว ตัวหน้าจอเป็น Dynamic AMOLED 2X ค่ะ ที่ให้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ Full HD Plus หน้าจอสีสันสดใสสวยงามนะคะ เหมาะกับการที่เอาไว้สำหรับดูหนัง หรือว่า Entertainment กันแบบสุดๆเลย และจุดเด่นของรุ่นนี้ที่สุดก็คือในเรื่องของกล้องที่เขาให้กล้องมานะคะ แทบจะเทียบเท่ากับสเปครุ่นพี่อย่าง S23 เลย โดยรุ่นนี้เนี่ยจะให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ความละเอียด 10 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับรูรับแสง f 2.4 ค่ะ ส่วนตัวกล้องหลังก็ให้มาจุกๆถึง 3 ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับรูรับแสง f 1.8 กล้อง ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับรูรับแสง f 5.2 และสุดท้ายกล้อง telephoto ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับรูรับแสง f 2.4 ค่ะ ตัวกล้อง telephoto ของเขานะคะสามารถซูมแบบ optical ได้ถึง 3 เท่า และสามารถซูมดิจิตอลนะคะได้สูงสุดถึง 30 เท่าเลย นอกจากนี้นะคะเขายังมีเทคโนโลยีที่ใส่มาให้อย่างการรวม 4 พิกเซลเล็ก ให้เป็น 1 พิกเซลใหญ่ทำให้เซ็นเซอร์ของรุ่นนี้นะคะ รองรับในด้านของการรับแสงได้ดีมากยิ่งขึ้น เก็บ Dynamic Range ต่างๆนะคะในการถ่ายภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ การถ่ายภาพของเขาสามารถถ่ายภาพได้หลากหลายมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นการซูม การถ่าย ultra wide การถ่ายมุมกว้าง หรือว่าการถ่ายบุคคลธรรมดานะคะ ก็ได้ภาพที่สวย สีสันของภาพนะคะ ให้สีสันที่มีความสดใส เป็นสไตล์ของ Samsung แต่ก็ยังคงในเรื่องของความคมชัดให้เราได้ใช้งานภาพนะคะ ในการไป crop หรือการใช้งานต่อในด้านอื่น ๆ ได้อย่างดีค่ะ โดยที่ Samsung Galaxy S23 FE ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานนะคะ ในการทำงานด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคนถ่ายวิวหรือว่าถ่ายสิ่งของเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆค่ะ ในด้านของการถ่ายวิดีโอนะคะ รุ่นนี้เขาก็รองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงถึง 4K 60 เฟรมด้วย ส่วนด้านของชิปเซตรุ่นนี้ได้ชิปเซตที่เป็น Exynos 2200 นะคะ มาพร้อมกันกับขนาดความจุแรม8 กิก ROM 256 กิกให้เราได้ใช้งานกันค่ะ การเชื่อมต่อการใช้งาน cellular ด้านอื่นๆนะคะ ตัวนี้รองรับการใช้งาน cellular 5G 2 Nano SIM Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.3 ในด้านของแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ค่ะ รองรับการชาร์จไวได้แบบ fast charge 25 วัตต์ ถัดมานะคะเป็นมือถือเรือธงจากทาง Honor กันบ้างค่ะ กับตัวของ Honor Magic 5 Pro นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 29,990 บาทค่ะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่ในด้านของการดีไซน์มีความโดดเด่นนะคะ ตรงที่โมดูลกล้องของเขาเนี่ยเป็นรูปทรงเป็นวงกลมอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีความนูนขึ้นมาจากฝาหลังเล็กน้อย ตัวนี้นะคะตัวฝาหลังของเขามีความโค้งรับกับการจับถือทำให้ดีไซน์เนี่ยดูมีความพรีเมียมหรูหราดูน่าใช้งานมากๆค่ะ มีสีให้เราเลือกใช้งานด้วยกันทั้งหมด 3 สี นั่นก็คือสีเขียว สีดำ และสีม่วง ส่วนขนาดหน้าจอของรุ่นนี้นะคะ ให้มาใหญ่จุใจมากๆ อยู่ที่ขนาด 6.81 นิ้วเลย นอกจากนี้นะคะ ตัวหน้าจอของเขาเป็นหน้าจอ OLED ค่ะ ให้สีสันที่มีความสดใส น่าใช้งานมากๆ ความละเอียดสูงสุดของรุ่นนี้นะคะ ให้มาอยู่ที่ 2,848 พิกเซล คูณ 1,312 พิกเซลเลย และตัวนี้นะคะก็เอาใจสายโซเชียลและสายเล่นเกมด้วยการที่ให้อัตรา refresh rate มาสูงถึง 120 เฮิรตซ์อีกด้วย ด้านมาตรฐานการรองรับการกันน้ำและฝุ่นตัวนี้ก็มีมาให้ถึงระดับ IP68 แต่ว่าจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ ที่เรามาพูดถึงกันก็คือในเรื่องของกล้องใช่ไหมคะ เขาให้กล้องนะคะมาสูงถึง 5 ตัวด้วยกันเลยในทั้งเครื่องนะ แล้วนอกจากนี้กล้องแต่ละตัวของเขาให้ความละเอียดมาไม่น้อยเลยค่ะ เริ่มจากกล้องหลังทั้ง 3 ตัวที่ทั้ง 3 ตัวให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลเหมือนกัน โดยเริ่มจากตัวกล้องหลักนะคะที่ให้ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับรูรับแสง f 1.6 กล้อง ultra wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับรูรับแสง f 3.0 และสุดท้ายนะคะเป็นเลนส์ Periscope Telephoto ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลมาพร้อมกันกับรูรับแสง f 3.0 ค่ะ ความสามารถพิเศษของเลนส์ตัวสุดท้ายนี้นะคะ คือสามารถซูมแบบดิจิตอลนะคะ ได้สูงสุดถึง 100 เท่า และยังสามารถซูมแบบ optical ได้สูงสุดถึง 3.5 เท่าอีกด้วย ในกล้องหลังของเขาเนี่ยมี OIS มาให้ใช้งานภายในตัวนะคะ ส่วนกล้องหน้าให้มาสูงสุดถึง 2 ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และเป็นตัวของเลนส์ 3D Depth นะคะ มาให้เราได้ใช้งานกันในกล้องหน้าด้วย โดยจุดเด่นและไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยนะคะ ก็คือโหมดการถ่ายภาพที่เป็น Focal Capture นั่นเองค่ะ ที่เขานะคะจะตรวจจับโฟกัสไม่ว่าจะเป็นคน สุนัขหรือว่าแมวนะคะ เมื่อเข้ามาอยู่ในเลนส์แล้วนะคะ แล้วเกิดการเคลื่อนไหว เขาจะมีการลั่นชัตเตอร์ให้อัตโนมัติค่ะ โดยภาพที่ได้จากการลั่นชัตเตอร์อัตโนมัตินี้นะคะ ก็ยังคงในด้านของความคมชัดอยู่ ไม่มีเส้นไม่มีริ้วมาให้กวนใจเลย แล้วนอกจากนี้นะคะ อีกหนึ่งจุดเด่นของเขาก็คือการที่เขาสามารถซูมแบบดิจิตอลได้สูงสุดถึง 100 เท่านั่นเองค่ะ การถ่ายวิดีโอของรุ่นนี้ก็รองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ 4K 60 เฟรม ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นและไฮไลท์ของรุ่นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ในด้านของชิปเซ็ตนะคะ ตัวนี้ได้เป็น Snapdragon 8 Gen 2 ค่ะ มาพร้อมกันกับขนาดความจุ แรม 12 กิก ROM 256 กิกนะคะ สามารถรองรับการใช้งานต่างๆนะคะ เป็นการใช้งาน cellular 5G 2 Nano SIM Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.2 แบตเตอรี่รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าให้มาจุกมากๆ เพราะว่าให้มาสูงถึง 5,100 มิลลิแอมป์แล้วยังรองรับการชาร์จไวได้สูงนะคะ ด้วยการชาร์จไวที่เป็น Super Charge แบบ 66 วัตต์ด้วย และตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะกับ iPhone 15 ค่ะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 32,900 บาทนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือที่มีขอบเป็นแบบขอบเหลี่ยมนะคะ สีสันพาสเทลน่ารักสดใส เหมาะกับวัยรุ่นมากๆ และที่สำคัญมีสีสันให้เราได้เลือกใช้กันอย่างหลากหลายเลย ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยเป็น OLED หน้าจอของเขาเป็นหน้าจอ Super Retina XDR ค่ะ ที่ให้สีสันที่มีความสดใสสวยงาม แล้วก็ยังคงให้ความคมชัด ด้วยความละเอียดสูงสุดของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 2,556 พิกเซล คูณ 1,176 พิกเซลนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเขาให้มาพร้อมกันกับคุณสมบัติหน้าจอที่รองรับการใช้งานขอบเขตสีแบบ P3 แล้วยังให้ความสว่างนะคะ สูงสุดเฉพาะจุดเนี่ยมาสูงถึง 2,000 nit อีกด้วยค่ะ และตัวของ iPhone 15 รุ่นนี้ก็รองรับการใช้งาน Dynamic Island บนหน้าจอได้แล้ว ส่วนในด้านของการรองรับการป้องกันน้ำและฝุ่นรุ่นนี้รองรับการป้องกันน้ำและฝุ่นอยู่ที่ระดับ IP68 ค่ะ จุดเด่นในด้านของการถ่ายภาพนะคะ รุ่นนี้ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน เป็นกล้องหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซลมาพร้อมกันกับรูรับแสง f 1.6 รุ่นนี้มี OIS กันสั่นมาให้ในตัวนะคะสำหรับกล้องหลัก และตัวกล้องหลักของเขามีความพิเศษในด้านของการถ่ายภาพความละเอียดสูงค่ะ ที่สามารถถ่ายภาพความละเอียดสูง 24 ล้านพิกเซล และ 48 ล้านพิกเซลได้ด้วย ตัวถัดมานะคะกับเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล f 2.4 ที่ตัวนี้เนี่ยให้มุมมองความกว้างอยู่ที่ 120 องศาค่ะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นตัวกล้องที่เป็น True Depth นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกันกับ Auto Focus ที่เป็นแบบโฟกัสพิกเซลด้วย จุดเด่นของการถ่ายภาพใน iPhone 15 นะคะ หลักๆจะอยู่ที่ในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆ ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพให้เราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Photonic Engine Deep Fusion นะคะ หรือว่าจะเป็น HDR อัจฉริยะ 5 ค่ะทำให้ iPhone 15 รุ่นนี้นะคะ เอาอยู่ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพด้วยการเก็บแสง การถ่ายภาพที่แสงน้อยนะคะ หรือว่าการถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ย ตัวนี้ถือว่าชนะขาดลอยมากๆ และนอกจากนี้นะคะ การถ่ายวิดีโอของรุ่นนี้ก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงถึง 4K 60 เฟรมได้อีกด้วย และชิปเซ็ตของ iPhone 15 ได้เป็น Apple A16 Bionic นะคะ มาพร้อมกันกับขนาดความจุแรม6 กิก ROM เนี่ยมีให้เลือกหลายขนาดนะคะ โดยที่ขนาดเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 128 กิก สูงสุดอยู่ที่ 512 กิกนั่นเองค่ะ การรองรับการใช้งาน cellular ต่างๆนะคะ ตัวนี้รองรับการใช้งาน cellular 5G 1 Nano SIM ร่วมกับการใช้งาน eSIM ค่ะ หรือว่าจะใช้งานเป็น eSIM ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยอีกเช่นเดียวกัน รองรับการใช้งาน Wi-Fi 6 และ Bluetooth 5.3 แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 3,349 มิลลิแอมป์นะคะ รองรับการชาร์จไวสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 20 วัตต์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนกับโทรศัพท์มือถือทั้ง 5 รุ่นที่ถ่ายภาพได้สวยโดนใจเพื่อนๆกันไหมเอ่ย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหาโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆ เอาไว้สำหรับถ่ายภาพสวยๆในวันคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ที่จะถึงนี้กันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเตยและทีมงานด้วยนะ หรือว่าใครจะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเอาไว้เนี่ยก็ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย